สบายดีพี่น้อง มาหอดเฮือนหอดซานเด้อพี่น้องเด้อ หมอนก็มาหอดเฮือนมาแล้วก็ไปตลาด ไปซื้อแนวกินมาก็ นี่แหละหนวดปลาหมึกให้นางหล้าลวก นี่ก็ตำบักหุ่งแจ่วส้ม นี่ก็ลาบ นี่ก็ต้มไก่งวงมาแต่พุ่นมาสู่นางหล้ากินเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน แซ่บๆ
สบายดีพี่น้อง กินข้าว โอ้ กินข้าวยามมื้อแลงได้นี่ มันเป็นตอนเที่ยงได้นี่เนาะ อ้อ บ่แดดตอนแลงเว้ย บรรยากาศอันนี้
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ นำแม่หมอนเด้อ หิวข้าวพี่น้อง มาตั้งแต่มุกแล้วก็ไปตลาด
ซื้อปลาหมึกเด้อพี่น้องเอ้ย
ซื้อหนวดปลาหมึกได้ซี้นหมู ได้ปลาทู มาผักหญ้าสี่ซองมื้อนั่นแหละ มาเข้าตู้ไว้กิน มา มา ต้มไก่งวง เอามาให้นางหล้ากินอีก นี่ก็ลาบ
<laughs> ของฝาก
เออ ของฝาก แซ่บ ซีมด้วยนี่ ลาบไก่งวงด้วยนี่
ฝีมือไผแม่
ฝีมือนางมน ฝีมือนางอ้น
แม่นบ่
เออ นี่ก็ตำบักหุ่ง
ทำกินแล้วครับ ไก่งวงแซ่บ ลาบไก่งวงแซ่บอยู่
ถ้าเพิ่นกินแล้ว มากินก่อน
แซ่บอยู่แล้วไก่งวง
มาว่าเนื้อ
ข่อยให้นอน เมื่อยเพลียแฮงนอน บ่ได้กินสุเพิ่นเมื่อคืนนี่ มากินตอนเช้า
บ่ต้องเผาดอกกระเด้าอีก
ทั้งวันเลยพี่น้อง ทั้งวันเลย
กินแล้วจึงกิน กินบ่ ดื้อ
อ๋อ มันเห็นเขามาเพิ่นดีใจแท้ดีใจว่า
เหี่ยวแตกเหี่ยวแตก
อยากให้จับ อยากให้กอดเพิ่นหั่นเพื่ออยู่ ก็เลยกอดเพิ่นซะ ฮอด
ธรรมดา
อยู่โค้มข่อย ยื้อใส่พี่จนถึงฮอดฝีมือนะ ยืดใส่นะ
โอ้ย บ่ให้อุ้มเพิ่น ให้สบายดีเพิ่น
ดีใจก็ดีใจแต่เห็นมา
<laughs> เจ้าบ่ลุกว่ามันก็กระล่นห้องอยู่นั่นแหละ เจ้าก็รำคาญแหละ ขวัดประตูอยู่ อ้า มันอยู่คือคนนี่แม่ ตึมตึมได้ คือให้ลุก
อย่างยังกระแพงขนาด บ่ได้เศร้า พาขี่โดยสารมา
มา
โดยสารมาส่งหอดเฮือนเลยพี่น้องบ่ได้ยาก ตอนที่เขาขามมาแล้วเขาโทรเอา รถโดยสารไปหับรถอยู่ด่าน สบาย สามล้อเพิ่นน่ะอยากได้แพงโอ้ยเพิ่นสิไปจ้างเพิ่นเนาะ
ไปเลยค่ะ
อยากได้เป็นพัน
หืม
มาส่งเซโนจะได้เป็นพัน ไม่เคยเมาเพิ่น
ค่ารถจากสวรรค์มานี่ก็ยังเจ้าพันบางพันนั่นจะว่าแม่
30,000เดี๋ยวนี้30,000เดี๋ยวนะ
บอก
ตะวันเซโน30,000ต้มเปื่อยๆนี่นะ
โต้แพงแม่ไปงวง ทางเขามันยังว่าแพง
ตัวหนึ่ง750แต่ บ่ได้ซื้อนั่งหมกคนซอย
โอ้
ซอยวันเกิดมานะ ตัวบักใหญ่5 กิโลตัวเดียวน่ะ แล้วขายโล150กินข้าวพอน นะ เขาไปตลาดแรงเขาไปตลาดนั่นนี่ ไปตลาดใหญ่ ของกินเขาฮุบไปขายตลาดแรงมืด
อ่ะว่าไง
เลยบ่ได้ยัง แต่ปลาทูโลหนึ่งกับเนื้อหมูโลหนึ่ง กับอันนี้
ง่าย ง่ายไปพุ่นก็ได้
นี่ก็โลหนึ่ง
ง่ายมาพี่ก็ได้
เอาน้ำมือแรงมากเขาจะไปขายตลาดแรง
อยู่นั่นบ่
น้ำมือเศร้าขายตลาดเศร้า ก็ไปขายมืดมือนะยังเด็กหน่อยได้ยังก็ได้
มันเผาถ่านเฮ้ย
เขาทานกับคักจะดอกไม้บางม่วง
มันกล้าอยู่บ่ไหม
กล้าได้ไม้บางม่วงโอ้ยดังส่องส่อง ไม้บางม่วงนะกล้าข่อยยังเคยเผา
ต้นน้ำไงก็บ่ลงเนี่ยเด็ด <laughs> ก็ไว้ยังบ่ได้ค่อยเป็นหมาก
เลยนะมันเผาเลย
<laughs> ยังบ่ได้เกิดหรอก มันเป็นหมากทำไม เริ่มจะเล่น
หมากน้อยๆหนึ่ง หมากใหญ่กระดูก ต้มใส่เบียร์เลยนี่
ต้มใส่เบียร์ นึกว่าใส่ใบมะเขียบหรอกนึกว่า
ใส่เบียร์
ยอดพอดี
<laughs> เบียร์สร้าง <laughs> นั่งอุ่นเห็ด แซ่บแล้วแหละ
อ่านัว
มันเปื่อยไว้
อ่า
ต้มใส่เบียร์มันเปื่อยไว้ โอ้ยกำลังวันมาใส่ละ มันจะลามเป็นจะกินได้แบบนี้ เผ็ด
ตัวได้เผ็ด
เผ็ดตำบักหุ่ง
เผ็ดนะเผ็ดกับกินกับขิง กับบันเขียวไข่ กินน้ำลายเลยอิ่มนะแม่ กินแต่น้ำมันร้อน
กินแต่น้ำแล้วข่อยคือกันนะกินแต่น้ำมันร้อน
มาเที่ยวเหี่ยวเมื่อคืนบ่ได้นอนน้ำเหี่ยวหั่น อ๋อ
อยู่กรุงเทพนะพายุเข้า
บ่
พัดฮอดคนจนสิล่มจนปลิว
อ้าว
เขาส่งอันรูปมาให้ข่อยเบิ่ง อยู่กรุงเทพนะ ตาย้าน บัดหมกผัดบดบ่ดีมีฝนบ่ตกปานใดแล้วตกอยู่เล็กน้อย บ่ตกหลาย
มันมาจากประเทศได้นะพายุตัวนี้ค่ะ มันเข้าเวียดนามเข้าเกาหลีบ่
พายุมาแต่เวียด เบิ่งให้แม่เนี่ยเบิ้ล
ฮะ
เบิ่งให้แม่เนี่ยฮะ เบิ่งทางเครื่องให้ตั้งที่แหละ
เก้า
เขาบ่ค่อยกินปานใดดอก กินอาหารกินหลิน ยกเอาก็ได้
ยกคน ทางเอาสิแหละ
มันฝนตกมันลกง่าย
กระท่อมนี่แดดช่องน่ะ ไปอยู่แจ้นี่ไปห่ม บ่ยกมาแจ้นี่บ่ เฮ้ย ยกมาแจ้นี่บัดนี้ มันอยู่หม่องนี่
เอออยู่หันแหละยกไปยกมา
อ้าว มันก็ยามแลงมาผะแดะพอ ง่ายอยู่ไล่หม่องเนาะพี่น้อง <laughs> แม้แต่ว่าเตียงโต๊ะหินอ่อนกระท่อม อยู่ไสก็บ่คัก
ง่ายไปง่ายมากเท่แหละ เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องแม่หมอนคนใจสู้เด้อพี่น้องเด้อ
บาย
บายตัวเทิง